สี่
ตกลงครูแป๋มต้องอยู่ตรงไหนเนี่ย
สอง ให้ทาง สาม
รู้นะ
อ่า
เรา Happy Birthday ยังอ่ะร้องก่อน
ร้องร้องร้องให้หน่อย
หนึ่งถึงสามเหรอ หนึ่งสองสาม
เราไม่ร้องเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สวัสดีค่ะโบ๊ทเร็วมาเร็วเร็วเร็วโบ๊ทเร็ว ถ่ายรูปเข้าไปถ่ายรูปโบ๊ทเข้าไปเลยเดี๋ยวนี้เข้าไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปเร็วเร็วเร็วเข้าไปเข้าไป ชูมือด้วยชูมือด้วยโบ๊ท
อ่าพัดตาพัดตา
เออเขาจะได้กินรอกินเค้ก
อ้าวกินให้สนุกเดี๋ยวเราค่อยมา เอาวันเกิดครูแปมด้วยค่ะ
ตรงกัน
สองคน
ครูแจง
สองคนตรงกัน
ไม่ตรงกันนะของพัดเมื่อวานแบบนี้
เอ๊ะกันอย่างนี้ต้องแย่งกันกินแล้วเนี่ยครูแปมกับพัด ไปเดี๋ยวเรา